สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4นะครับแล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูเขาเรียกว่าการใช้คาถาสุดเซ็กซี่ที่ผู้หญิงจะหลงไหลไปตลอดกาลนั่นก็คือเป็นการใช้ combo นะครับระหว่างนารูโตะนะครับซาอิและก็ซาสึเกะนะครับจะเป็นการใช้คาถาฮาเร็มนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูคาถาฮาเร็มแล้วก็ใช้กับผู้หญิงทุกคนในเกมนี้นะครับผู้หญิงทุกคนในเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็มีซากุระนะครับนี่เลยอิโนะฮินาตะเทนเทนนะครับโอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วแค่หน้าเดียวก็เยอะแล้วยังมีใครอีกมากมายนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าของตัวละครกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำหน้าตายังไงเมื่อเห็นผู้ชายถอดเสื้อเซ็กซี่มายืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยโอเคก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยโอเคถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วตัดเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมมาเริ่มที่คนแรกเลยนั่นคือฮารุโนะซากุระนั่นเองนะครับและใส่ชุด นักเรียนมาให้ด้วยนะเนี่ย มาลองกันครับนี่คือคนแรกนะครับที่เราจะใช้คาถาฮาเร็มใส่เธอ เอาเลยแล้วมีบัซับไทยด้วยแล้วไงล่ะ ทั้งสองคนฟังฉันหน่อย แบบนี้เองนายเอาจริงเหรอ เฮ้ย คาถาฮาเร็มมหาลันจวนย้อนกลับ <laughs> เล่นแบบนี้เลยเหรอ อันนี้คือหน้าของซากุระนะครับเมื่อเวลาโดนเอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าคำพูดจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับประมาณว่าเล่นอย่างนี้เลยเหรอนะฮะอันนี้ก็เป็นซากุระนะครับ หน้าตาแบบว่าโอ้โหชอบมากหัวใจตานี่เป็นหัวใจเลยคนต่อไปนะครับเป็นอิโนะนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นใส่ชุดฤดูร้อนไปด้วยตอนแรกจะใส่บิกินี่มาไม่เอาเดี๋ยวใจแตกกัน <laughs> เดี๋ยวใจแตกกันมา เอาแล้วนะ อีไตเหรอฮะ ทั้งสองคนฟังฉันหน่อยนะ <laughs> ซ้ำเดิมซ้ำเดิมเหมือนเดิมครับตรงนี้ เฮ้ยกระดาเล่มมาแล้วจวนย้อนกลับ <laughs> เหมือนกันเลย อ๋อแต่ไม่มีซับครับ แต่ว่าหน้าค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะแต่แบบ ลูกตาถลนออกมานะครับแต่ว่าไม่เป็นหัวใจนะสำหรับอิโนะนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยนะอันนี้ผลที่3ของเรานะครับนี่คือเทนเทนนั่นเองใส่ชุดฤดูร้อนเหมือนกันเลยนั่นแหละแต่เทนเทนนี่ แบนเหมือนกันนะ หมายถึงมือฮะหมายถึงมือเทนเทนแบน <laughs> ใช่ป่าวะ ไม่ใช่แล้ว เอาอีกรอบหนึ่งเลย นายเอาจริงเหรอ สังเกตดีๆครับซาสึเกะอยู่ด้านหลังนะฮะด้านซ้ายหลังไม่หันหน้ามา โอ้ ทำหน้าโคตร ปากเหลี่ยมด้วยทำหน้าแบบตะลึงอะไรขนาดนั้นนะเทนเทน เทนเทนดูแบบว่าตะลึงมากกว่าแบบว่าไอ้นี่เนี่ยครับดูตกใจมากกว่าดูชอบเนี่ยฮะอย่างซากุระอย่างเงี้ยดูชอบเป็นพิเศษแต่เทนเทนดูน่าตกใจนะครับคนที่4ครับเป็นฮินาตะนั่นเองนี่ฮินาตะก็ใส่ชุดฤดูร้อนนะครับภรรยาฉันเองเราเป็นยังไงล่ะบึ้มไหมบึ้มกว่าเทนเทนเยอะเลยหมายถึงขานะ <laughs> ขาใหญ่กว่าเยอะเลย เอาละ เอาเลย อีกรอบ ทั้งสองคนฟังฉันหน่อยนะแต่ตรงนี้จะเป็นคำพูดเดิมเนี่ยอยากเห็นซาสึเกะหันหน้ามาเหมือนกันนะ ซาสึเกะมันหันหลังนะครับ เป็นไงจ๊ะ เฮ้ย เอ้า ทำไมอ่ะอันตรายนะเฟ้ย ซาสึเกะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ผมนึกว่าฮินาตะโอ้ฮินาตะไม่อึ้งเหรออึ้งแค่นารูโตะคนเดียวเหรอหรือว่าไง <laughs> ถ้าเห็นนารูโตะถอดเสื้อน่าจะแบบดีกว่านี้อะไรอย่างนี้ละมั้งแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ะ ทำไมอ่ะซาสึเกะทำภรรยาฆ่าได้ยังไงฮะ <laughs> มึงอาจทำเมียเพื่อนเฉยโอเคคนที่5ของเราคนที่5เลยใช่ไหมคนที่5เป็นแม่ของนารูโตะนะครับคนนี้ซาสึเกะจะ ฟันแม่ของจะนึกอีกปะเนี่ยถ้าซาสึเกะมันไม่ชอบใครมันเหมือนแบบว่าไม่ถูกกับใครมันก็จะฟันดาบเทวีสุริยามาแบบเมื่อกี้อะไร <laughs> คือแม่งอย่างโหด มานะครับท่านแม่ ผมขอลองใช้หน่อยว่าแม่จะอึ้งหรือเปล่ากับคาถาที่ผมคิดขึ้นมา คาถานี้ทั้งสองคนเพิ่งช่วยหน่อยนะแบบนี้นี่เอง เอาจริงเหรอเอาจริงสิซาสึเกะ คาถาฮาเร็มมหารัญจวนย้อนกลับแม่ครับ โอ้ยโหแม่แบบ แม่ทำหน้าเชียร์เต็มที่เลยอะ ทำไมแม่ทำอย่างนั้นน่ะแล้วพ่ออะมินาโตะอะ ทำกับพ่ออย่างนี้ได้ยังไงฮะแม่ฮะปาดาวใจใส่เลย <laughs> ทำท่าชอบมากเลยเมื่อกี้แบบว่าชอบจริงจังมากไม่ดูไม่ตกใจนะครับเมื่อกี้ดูชอบเลยแหละ คนต่อไปนะครับคนที่6นูฮาระลินนั่นเองนะครับลินของเราดูซิว่าซาสึเกะจะฟันลินหรือเปล่าหมายถึงเอาดาบฟันนี่แหละไม่ใช่หมายถึงฟันในอีกความหมายหนึ่ง นี่ครับ ผมว่าโดนแน่เลยว่ะ ผมมีความรู้สึกว่าโดนแน่ตัวละครที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะโดนนะครับ มาลองดูกันว่าจะโดนหรือเปล่าโดนไหมโดนไหม นี่ไงจริงด้วย โดนเลยซาสึเกะทำได้ยังไงเนี่ยฮะ โดนจริงด้วยครับก็คือตัวละครที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีบทบาทป่ะหรือว่ายังไงวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฮินาตะก็บทบาทเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่เข้าใจตรรกะในการทำหน้าตาของเขาเหมือนกันว่ะแต่อยากเห็นว่าแม่งเอ้ยไม่ได้เห็นหน้าลินกับฮินาตะเลยตัวละครต่อไปนี่ครับก็เป็นนี่เลยคารินนี่ครับคารินนี่แน่นอนผมบอกเลยเพราะว่ามันเป็นออกแนวบ้าผู้ชายอยู่แล้วแบบบ้าคนหล่อบ้าซาสึเกะอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีแน่นอนมีแน่นอน สองคนไว้ซะหน่อยนะ
なるほど。
<laughs> ซาสึเกะแม่ง เอาหน่อยดิว่าเพื่อน คาถาฮาเล่มหารันจวนย้อนกลับ นี่ไงแล้ว <laughs> หน้าหื่นมาก คารินหน้าหื่นมาก ทำมือแบบว่าอยากขยำขยำอะไรสักอย่าง <laughs> ทำมือแบบเหมือนอยากจะขยำอะไรสักอย่างไม่เบานะคารินแหมถ้าซาสึเกะเล่นด้วยนิดนึงนี่คงไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีลูกมาในกับซากุระแน่นอนนะครับมีลูกกับคารินซะก่อนคนต่อไปนะครับเป็นป้าซึนาเดะนั่นเองไม่รู้ป้าซึนาเดะจะโดนซาสึเกะฟันปะเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ปกติป้าซึนาเดะเขาบ้าผู้ชายปะวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาบ้าผู้ชายหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันครับว่า มันใช่หรือเปล่าคาถาเล็มหมาลันโจรย้อนกลับอีกแล้วว่าไงคุณจ้าคุณป้า โอ้ ชอบ ตาเป็นหัวใจเหมือนซากุระเลย ได้ขอบคุณมากป้าที่ทำให้ไม่ถูกซาสึเกะฟัน ป้ายังมีหน้าตาที่หื่นมาอยู่นะครับโอเค ตัวละครต่อไปกันครับต่อไปนะครับเป็นเทมารินั่นเองนะครับนี่ใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยเป็นไงล่ะเอาเลยไอ้ผมว่าเทมารินี่ดูนิ่งๆนะ โดนซาสึเกะแน่นอน ใครมาดนิ่งๆโดนซาสึเกะฟันหมดผมบอกแค่นี้ ซาสึเกะไม่ชอบคนน่ารัก นี่เอาไปเลย นี่ไงจริงด้วย เทมาริดูมาดเข้มๆครับ เป็นผู้หญิงแมนๆอ่ะ ออกแนวเป็นผู้หญิงแมนๆนี่คือจะไม่โดนนะครับแต่ใส่ชุดมาซะยั่วเลยไม่โดนเฉย เถอะเอ้ยโดนซาสึเกะ ฆ่าไปแดกไม่ใช่แล้วอันนั้นคนละแบบกันคนต่อไปนะครับเป็นเทโรมิเมนั่นเองนะครับ มิสึคาเงะใช่ไหมนะครับน่าใช่อ่ะมาลองดูว่าเจ๊เขานี่จะโดนหรือเปล่าโดนซาสึเกะฟันหรือว่าจะติดกับดักกันแน่ ผมว่าไม่โดนป่ะวะไม่รู้ว่ะ ว่าเจ๊เขาก็บ้าผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน มาลองดูกันคาถาเล่มคาถารันจวนย้อนกลับอุ้ยโอ้น้ำลายไหล โอ้ย เหนือความคาดหมาย เจ๊เมย์เขาน้ำลายไหลเฉยเลย แบบน้ำลายไหลแบบ ขอกินสักคนได้ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย น่ากลัวไปกันนะ น่ากลัวไปกันนะหน้าตาแบบเมื่อกี้ตัวละครต่อไปนะครับเป็นคางุยะคุณแม่คางุยะนั่นเองนะครับ ผมว่านะ คางุยะน่าจะ ไม่ว่ะเพราะว่าไม่น่าจะไม่ผมว่านะ มาลองดูกันครับแต่ผมว่าไม่ ผมว่าโดนซาสึเกะฟันแน่นอน เอ้ย มีหน้าตาอยู่ นี่ไงล่ะโดนนี่ซะ ตามในการ์ตูนจำได้ จำได้ว่า ในการ์ตูนตอนใกล้จบเนี่ยนารูโตะก็ใช้คาถาฮาเร็มใส่คางูยะนะครับแล้วคางูยะก็ทำหน้าประมาณนี้แหละอะไรของมันวะ <laughs> มึงมาแปลงร่างเป็นผู้ชายให้กูดูทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ใช้แผนเมื่อกี้ซาสึเกะก็เข้ามาโจมตีเป็นแผนที่ได้ผลด้วยนะกับคางูยะนะครับโดนผู้ชายหลอกละครต่อไปนะครับเป็นโคนันนั่นเองผมว่าไม่ว่ะโดนแน่นอนคนนี้ ผมมีความเชื่อมั่นแบบนั้น
なるほど。
ผู้หญิงที่แบบว่าดูเข้มๆเงียบๆมันจะต้องโดนซาสึเกะฟันทุกคนครับ แน่นอนโดนแน่นอน แน่นอนนี่ไงจริงด้วย ชัดเลย โดนครับ บอกแล้วเธออย่าจริงจังมากกับชีวิตอะอยู่แสงอุตสาหมันก็จริงจังอย่างเงี้ยแหละแล้วตัวละครผู้หญิงคนต่อไปครับเป็นฮาคุครับตัวละครตัวนี้ตั้งแต่นารูโตะวัยเด็กนะฮะ ผมคิดว่าไม่เพราะว่าฮาคุนี่เป็นคนที่ ดูไม่บ้าผู้ชายอ่ะโดนซาสึเกะฟันแน่นอน นะครับเราจะดูออกเลยว่าใครโดนซาสึเกะฟันแต่ฮินาตะไม่น่าโดนอ่ะเนี่ยโดนจริงด้วยครับ เอาจริงๆฮินาตะไม่น่าโดนเลยอ่ะทำไมฮินาตะถึงโดนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าเป็นเพราะต้องนารูโตะคนเดียวแน่ๆเลยผมว่าตัวละครต่อไปนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับนั่นคือป้าโจนั่นเองนะครับ <laughs> ผมข้ามตัวละครนี้ไปได้ยังไงอย่างน้อยป้าเขาก็เป็นผู้หญิงนะอ่ะแต่ผมจำได้ว่าป้าเขาก็ติดกับเหมือนกันนะมาลองดูกัน ถือว่าไม่โดนซาสึเกะฟันนะครับ ทั้งสองคนฟื้นซะหน่อยป้าคนนี้เขาชอบแบบนี้ซาสึเกะมาร่วมกัน หาเล่มมหาลังโจรย้อนกลับว่าไงครับป้า โดนไหมป้าโอ้ยโดน ป้ายังโดน บอกเลยว่าป้าอายุป้าเยอะแล้วแต่ป้าก็ยังโดน <laughs> หน้าแบบว่า อันนี้คือหน้าตกใจนะหน้าแบบตกใจจัดเป็นแบบช็อกได้ช็อกได้เลย <laughs> ช็อกแล้วตายได้เลยตัวละครต่อไปนะครับเป็นยูกิโตะนะครับที่มีสัตว์หางอยู่ในตัวผมจำไม่ได้เหมือนกันกี่หาง ไม่น่าเป็นผมว่านะเพราะว่า ผู้หญิงคนนี้เขาบทบาทไม่เยอะแล้วก็ นะครับไม่ทำให้เห็นว่าบ้าผู้ชายอะไรมากมาย ไม่น่าจะโดนซาสึเกะนี่ไง ซาสึเกะ โดนซาสึเกะฟันไปหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปแล้ว เยอะเหมือนกันนะโดนซาสึเกะฟันไปเนี่ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับที่มีสัตว์หางอยู่เหมือนกันชื่อว่าฟูนะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มันไม่คนรู้จักน้อยอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่รู้จักน้อยเลยผมรู้จักตัวนี้น้อยเลย ผมคิดว่ายังไงมันก็โดนซาสึเกะฟันแน่นอน เรียบร้อยนี่ไงจริงด้วย ป๊าบ ส่วนใหญ่ตัวละครพวกที่ไม่ค่อยรู้จักจะโดนนะแต่ว่าฮินาตะไม่น่าโดนอ่ะผมว่าฮินาตะน่าจะมีหน้าอะไรขึ้นมาหน่อย <laughs> เอาจริงๆนะครับแล้วก็พวกตัวละครวัยเด็กนี่คือจะไม่มีนะครับผมบอกไปก่อนเพราะว่าผมจะไม่ได้เอาขึ้นมาให้ดูเพราะว่าตัวละครวัยเด็กทั้งหมดคือไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครรุ่นใหม่กันอย่างฮานาบิกันบ้างครับน้องสาวของฮินาตะน่ารักน่ารักแบบนี้ นะรุ่นใหม่เขาเรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ น่าจะต้องมีอะไรหน่อยแล้วผมว่านะ เอาจริงเหรอ ฮานาบิน่าจะต้องบ้าผู้ชายหน่อยแล้วล่ะเธอ ว่ายังไงนะฮานาบิจังเอ้าไม่เหรอ ทำไมอ่ะ โอ้โหทั้งพี่ทั้งน้องเลยบ้าเอ้ย แสดงว่าพี่น้องคู่นี้เขารักเดียวใจเดียวไม่บ้าผู้ชายสมมติเห็นผู้ชายคนอื่นถอดเสื้อมานี่คือแบบว่านิ่ง ให้แฟนฉันคนเดียวจะเธออะไรอย่างนี้แน่เลยและคนสุดท้ายนะครับก็เป็นซาราดะนั่นเองซาราดะนี่มีแน่นอนเพราะผมจำได้ผมเคยเห็น มาดูกันว่าซาราดะจะทำหน้าตาอย่างไรเมื่อเจอกับผู้ชายหลายๆคน ทั้งสองคนฟังฉันหน่อยนะ นายเอาจริงเหรอ เฮ้ยคาถาห้าเล่มมหาลันจวนย้อนกลับยังไงล่ะจ๊ะซาราดะ <laughs> หน้าแบบโอ้แต่ชอบนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้ และหนึ่งในนั้นนะมีคุณพ่อตัวเองอยู่ด้วย <laughs> ดูคุณพ่อตัวเองแก้ผ้าแล้วเขินนะเป็นไปได้ยังไงทำได้ยังไงฮะนั่นพ่อนั่นน่ะประมาณนี้ครับนี่คือผู้หญิงทั้งหมดแล้วนะครับอาจจะมีบางตัวที่ไม่ได้ให้ดูเพราะว่าเป็นตัวละครวัยเด็กอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่มีนะครับผมโอเคครับจบไปนะครับสำหรับคาถามหาลันจวนย้อนกลับนะครับส่วนใหญ่ตัวละครที่เป็นก็จะเป็นพวกนี่แหละฮะ เขาเรียกว่าอะไรซากุระแล้วก็อิโนะแต่ว่าผมอยากให้น่าเสียดายนะครับฮินาตะกับ อะไรนะชื่ออะไรฮานาบิไม่เป็นได้ยังไงอ่ะไม่บ้าผู้ชายเลย2ตัวเนี้ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เอาให้ดูก็คือทายุยะก็คือไม่เป็นเหมือนกันครับโดนซาสึเกะฟันไปคนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างน้อยตัวละครใหม่ที่โดนก็คือซาราดะนะ ยังโดนเนี่ยพวกตัวละครวัยเด็กนี่คือไม่โดนหมดเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากดูอะไรบอกไว้ได้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ